มาครับคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวพาใส่ขอบนะครับ ใส่ขอบให้กับรูปนะอ่าหลายๆท่านคงเห็นเคยเคยดูปกนะครับ ปกที่มีการใส่ขอบอ่าการใส่ขอบทำให้รูปภาพรูปนั้นดูเด่นขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเคอ่าผมลองรูปนี้นะ เดี๋ยวผม crop ให้มันอยู่ในสัดส่วนที่พอดีก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวนะฟึบอ่าครับอ่าประมาณนี้แล้วกันอ่าทีนี้เราอยากจะใส่สมมติว่า อันนี้พี่ชายผมเราอยากจะใส่ขอบให้พี่ชายผมทำยังไง ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Polygon Lasso Tool นะ ตัวนี้คลิกคลิกแช่ไว้นะครับคุณผู้ชมมันจะมีอ่าอันที่สองมาให้คุณเลือกนะครับ เลือกตัวนี้เสร็จแล้วหลักการทำงานมันก็คือคลิกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมคลิกไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมฮะเอาเราเอาเมาส์ลากไว้คลิกเอาเมาส์ลากไว้คลิกเอาเมาส์ลากไว้คลิกเอาเมาส์ลากไว้แล้วก็คลิกเอาเมาส์ลากไว้คลิกคลิกแล้วก็คลิก ถ้าพอใจดับเบิลคลิกมันจะเป็นเส้น selection แบบนี้ครับเห็นไหมแบบนี้นะฮะถ้าคุณไม่ต้องการกด Ctrl D ตัว D นะครับ D dog ออกแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ใช้งานกับอ่าพี่ชายผมยังไง เราก็ลากตามลากตามร่างกายของพี่พี่ชายผมเลยนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บลากมาลากมาแบบนี้ค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดแล้วก็ลากกดลากกดลากแบบนี้ เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ฮะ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 พยายามอย่าอย่าทำพลาดนะครับ เพราะว่าทำพลาดคุณก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะอ่าค่อยๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆนี่ฮะกดคลิกไปคลิกไปคลิกไปลากไปคลิกไปเห็นไหมลากไปคลิกไปลากไปคลิกไป ลากไปคลิกไปลากไปคลิกไป หลังจากนั้นคุณต้องให้มันจรดกันนะครับดับเบิลคลิกปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วมันก็จะเป็นเส้น selection แบบนี้ฮะแบบนี้นะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมกด Ctrl C ครับ Copy ฮะ Copy ในพื้นที่ selection พื้นที่เราพื้นที่ที่เราเลือกอยู่นั่นก็คือพี่ชายของผมเนาะ Ctrl C เสร็จแล้ว Ctrl V วาง คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตรง layer มันมี สอง ตัวแล้วเห็นไหมฮะ มันมีสอง layer แล้ว เห็นไหมทีแรกเราเปิดขึ้นมามันจะมีอ่าหนึ่ง layer ถูกต้องไหมครับ มันมีสอง layer แล้วตอนนี้ นั่นก็คือมันจะมีพี่ชายผมสองคนนะฮะ เห็นไหมอ่า แล้วเราก็จับมันวางมาวางเหมือนเดิมนะครับ โอเค หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่ layer ของพี่ชายเรานะฮะ layer ใหม่ตัวนี้นะครับ ลองดับเบิลคลิกดูปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วคุณหาคำว่า stroke ครับ stroke ตัวนี้ S T O R K E อ่ากดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้ว position เลือกเป็น outside นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมี outside อยู่แล้วก็ไม่ต้องเป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ เลือก outside ตัวนี้นะ ส่วนสีคุณจะใช้สีเดียวหรือสี gradient แบบผมก็ได้นะครับผม ผมใช้สีเดียวก็คือ color นะ ปึ๊บ อ่า นี่ฮะ สีของสีขอบคุณผู้ชม เนี่ยคำว่า color ตรงนี้คือขนาดนะครับ ตรงนี้คือขนาดของขอบ อันนี้คือสีของขอบ อ่า ผมลองปรับดู อ่า ดูปรับขนาดก่อนนะครับ อันดับแรก เห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่ เสร็จแล้วปรับสีครับ เอาสีขาวแน่เห็นไหม มันก็จะมี สีรอบวงพี่ผมแล้วนะครับ เห็นไหม ลักษณะก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทำง่ายๆนะ ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ อยากจะให้พี่ชายเราเด่นขึ้นทำยังไงนะครับ ผมจะเบลอร์ ผมจะเบลอ background นะครับทำยังไงนะ ตรงคำว่า background คุณต้องคุณต้อง copy background ก่อนนะครับ ด้วยการ เอาคำว่า background เนี่ยฮะ ลากมาใส่ตัวนี้นะครับ ลากมาใส่ตัวนี้ นะ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากเสร็จแล้วก็ปล่อย เราจะได้ background สองตัว ปึ๊บปล่อยนะครับ อ่า เราจะได้ layer background สอง layer แล้วนะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมไปที่ filter blur ครับ แล้วก็เลือก Gaussian Blur ตัวนี้ กดเข้าไปนี่ฮะ คุณจะเบลอเท่าไหร่ตามสบาย เห็นไหม เนี่ย ได้หมดเลยนะครับ อ่า สมมติว่าผมผมทำแบบนี้แล้วผมจะพิมพ์ล่ะ ลองพิมพ์ข้อความดู สอน สอนการทำ ขอบ อ่า เลือกเป็นฟอนต์พัทยาแล้วกันนะครับ สอนการทำขอบ ให้กับ รูปภาพ สอนการทำขอบให้กับรูปภาพนะครับ เอาไว้ด้านล่างก่อนดีกว่า ด้านบนผมจะเขียนว่า Photoshop ซี ซี แล้วกัน P H O T O S H O P C R C C C นะครับ Photoshop ซี ซี สอนการทำขอบให้กับรูปภาพ อ่า เสร็จแล้วก็จะรวม layer นะครับ กด Shift ค้างไว้ แล้วก็เลือก layer หนึ่ง layer สอง นะ Ctrl E นะครับ อ่า รวมเข้าแล้วนะ ดับเบิลคลิก ใส่ขอบครับ stroke นี่ เพิ่มลูกเล่นด้วยการ drop shadow ก็ได้ครับ นี่ฮะ เป็น เป็นเงาด้านล่าง อ่า เป็นเงานะครับ อ่า เลือกเป็นสีดำ สังเกตเห็นไหมว่าขอบมันจะนี่ฮะ จะหนา จะ เข้ม จะบาง จะเข้มได้หมดนะครับ distance ก็คือ เอ่อ ความห่างนะครับ ของ ของเงานั่นเองนะครับ size size ก็คือความชัดเจน เห็นไหมครับคุณผู้ชม ความความชัดเจนของขอบ อ่า ผมเอาประมาณนี้แล้วผมก็โอเคไป นะครับ ประมาณนี้ ถ้าไม่พอใจล่ะ ไม่ชอบสีแดง ดับเบิลคลิกใหม่นะครับ ไปเลือกที่ gradient overlay นี่เป็นการไล่สีนะครับ ลองดู ลองใส่ดู นี่ฮะ ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ปรับ angle ได้ครับ ปรับ angle ว่าจะให้มันไล่เฉดสีจากทางไหนไปทางไหน เห็นไหมครับ เนี่ย ฟึบปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ Photoshop ซี ซี สอนทำขอบให้กับรูปภาพ ทีนี้ผมจะทำลูกศรชี้ไปที่ตัวแบบก็คือพี่ชายผม อ่า New Layer ขึ้นมาใหม่ ใช้เหมือนเดิมนะครับ Polygon Lasso Tool นะ แล้วก็ทำเป็นลูกศรชี้แบบนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็เราก็จะสาดสีเป็นสีแดงเข้าไป อ่า เอาเส้น selection ออก Ctrl D ครับ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ดับเบิลคลิก ใส่ stroke เข้าไป ใส่ขอบเข้าไป ใส่เงาเข้าไปนะครับ เห็นไหม แค่นี้เองครับคุณผู้ชม Photoshop ซี ซี สอนการทำขอบให้กับรูปภาพ เห็นไหม ง่ายไหมครับ อ่า ทีนี้อีกสักตัวอย่างหนึ่ง สมมติว่าคุณจะทำปกเกี่ยวกับรถยนต์แล้วกันนะครับ รถยนต์ เอาตัวนี้มาเลยนะครับ เราจะเอาแค่รถทำยังไง ทำเหมือนเดิมฮะ ลากมาแบบนี้นะครับ ใช้เครื่องมือเดิมเลยนะครับ Polygon Lasso Tool กดไปเรื่อยฮะ อ่า กดไปเรื่อยๆ กดไป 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 ดับเบิลคลิกให้มันเป็นเส้น selection แบบนี้ Ctrl C Ctrl V วางนะครับ คุณก็จะได้รถมาแล้วเห็นไหมอ่า แล้วผมก็ลากเข้ามาในพื้นที่การทำงานของผมนะ Ctrl T ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า New Layer ขึ้นมานะครับ อ่า ผมสาดสีนะ เลือกถังสีแล้วก็สาดสักสีหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกที่ Gradient อ่า Overlay นะ นี่ฮะ อ่า ผม ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆ กดออกโอเค แล้วผมก็จะใส่ขอบให้กับรถคันนี้ ก็เหมือนเดิมฮะ ดับเบิลคลิก ใส่ขอบก็คือ stroke นี่ เห็นไหมฮะ ใส่ขอบให้กับรถ ปึ๊บ อ่า โอเค หรือไม่คุณใช้เป็น gradient ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ก็คือมันไล่สีของขอบได้แบบนี้ประมาณนี้เห็นไหมครับ ขอบไล่สีได้เห็นไหมนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วแต่นะ อ่า อ่า ปรับสีทำยังไง ปรับสีในกรณีที่คุณทำ gradient ก็คือ ดับเบิลคลิกอีตัวไอ้ตุ่มๆเนี่ยฮะคุณผู้ชม อย่าถ้าอยากเปลี่ยนสีตัว gradient นะครับ ลองดูนะ ดับเบิลคลิกปุ๊บปุ๊บ อ่า สีขาวตัดกับสีแดง เห็นไหมครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าขอบขาวมันตัดแดงแล้วเห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่วงช่วงที่มันตัด อ่า ประมาณนี้นะครับ สุดว่าดำล่ะ ดำแดงไปเลย นี่จะได้เท่ๆ เห็นไหมฮะ นี่ปรับ angle ดูให้ให้ให้สีแดงอยู่ด้านบน นี่เรียบร้อยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าอยากเอาสีเดียวก็ stroke ครับ แล้วก็เปลี่ยน fill type เป็น color นี่ฮะ เปลี่ยน fill type เป็น color เปลี่ยนปุ๊บ อ่า ก็จะได้สีขาวใส่ drop shadow เข้าไป เรียบร้อยครับ นี่ อ่ะ วางไว้แบบนี้ ด้านบนก็ อ่า ส่วนด้านบนก็พิมพ์ รีวิว T O Y O T A Toyota Cross ใช่ไหม C R O S S อ่า รีวิว Toyota Cross นะครับ คำว่า Toyota Cross เปลี่ยนฟีเปลี่ยน เปลี่ยน อ่า โอเค รีวิว Toyota Cross ข้อดีข้อเสีย อ่า Control T จับ ข้อดีข้อเสีย รีวิวจริง จากผู้ใช้จริง จากผู้ใช้จริง อ่า สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติ อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็รวบข้อความทั้งหมดนะครับ ดับเบิลคลิก ใส่ stroke เข้าไปนะฮะ Gradient Overlay หรือเปล่านะครับ ข้อความเปลี่ยนสีตรงนี้ อ่า สมมติว่าผมเอาตัวนี้นะครับ เป็นทองทองไปเลย แต่ stroke ต้องเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ มันถึงจะได้เห็นชัด เรียบร้อยครับ รีวิว Toyota Cross ข้อดีข้อเสีย รีวิวจริงจากผู้ใช้จริง อ่า ดับเบิลคลิกใหม่ ผมจะใส่ Drop Shadow เรียบร้อยครับ แค่นี้เองฮะ คุณผู้ชมปก ปก YouTube หรือว่าอะไรมันก็เด่นขึ้นแล้วใช่ไหม แค่ใส่ขอบให้กับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวรูปภาพหรือว่าตัวข้อความเห็นไหมฮะ นะครับ ก็ใช้ ใช้ง่ายๆนะครับ ใช้คำว่า stroke นะ แต่สิ่ง แต่ว่าสิ่งที่คุณควรรู้ก็คือมันต้องมีการ selection เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อเลือกนะครับ เพื่อเลือกรูปใดรูปหนึ่งขอบใดขอบหนึ่งในการทำ stroke นั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ไปลองทำกันดูนะครับคุณผู้ชม หวังว่าจะมีประโยชน์ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ